สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าวพยักหนีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมมีโอกาสได้เล่นเซิร์ฟ 582 และจัดกระบองเหล็ก UR วันแรกที่เซิร์ฟเปิด วันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าเติมแพ็คไหนตอนเล่นเซิร์ฟใหม่ได้ตัวละคร UR และคุ้มที่สุด แบบว่าเติมแพ็คเดียวยืนที่ 1 ของเซิร์ฟได้ เพราะว่ามีน้องๆนะครับมาคอมเมนต์หลายคนแบบว่าเยอะจัดแบบเยอะมาก ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Nnext ให้ด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนี่ครับกับเกม onepunchmanthestrongest นั่นเองนี่ครับกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีวันนี้แล้วก็อยู่กับ ID Serve 210 หรือว่าลุง 210 นั่นเองนี่ครับก็ผมอะมีโอกาสได้ไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับก็คือเซิร์ฟ 582 นะ แล้วก็จัดกระบองเหล็ก UR วันแรกนะ ผมบอกตรงนะ ผมสาบานตรงนี้นะ ผมเติมแค่แพ็คเดียวเว้ย แล้วก็ยืนหนึ่งของเซิร์ฟเลย เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าแพ็คไหนนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็คือก่อนที่ผมจะบอกเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าคูปองกับแบงค์เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะ เจ้าคูปองตัวเนี้ย1คูปองเนี่ยเท่ากับ 5 บาทนะครับ1คูปองเท่ากับ 5 บาทนะครับ แล้วก็แบงค์เนี่ยเรามาดูในส่วนของแบงค์นะครับอ่ะ แบงค์ตรงนี้นะ แล้วก็มาหน้าเติมเงินเนี่ยครับแบงค์เนี่ย1แบงค์เนี่ยก็เท่ากับ 5 บาทเหมือนกัน ผมตีเป็น 5 บาทเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยเมื่อก่อนอะ7แบงค์มัน 35เนี่ยก็คือจะตกอยู่ที่ 1 แบงค์เนี่ยเท่ากับ 5 บาทนะ ตอนนี้ราคามันขึ้นนะครับเป็น 39 ผมก็ตีเป็น 5 บาทเหมือนเดิมนะ ก็คือ 1 คูปองนะครับแล้วก็ 1 แบงค์เนี่ยเท่ากับ 5 บาทนั่นเองนะครับเท่ากับ 5 บาทนะ ก็คือเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมด 290 ปองใช่ไหมก็ 5 2 10 ก็คือ 10 ก็คือ 1,000 ใช่ไหม1,000 5 9 45 ก็คือ 1,450 บาทเนี่ยคือ 1,450 บาทเนี่ยเราสามารถกดแพ็คไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คของเว็บเว็บหนึ่งให้ละกันนะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะว่าเว็บไหนนะ เว็บที่เขาเติมกันบ่อยๆอ่ะเขาไม่ได้ไปสปอนให้ผมไงผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอ่ยชื่อสักเท่าไหร่นะ แต่ก็คือทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะ มาดูแพ็คแรกกันนะครับแพ็คแรกของเขานะครับก็จะเป็น6คูปองนะก็เท่ากับ 30 บาทใช่ไหมแล้วก็แถม 1 แบงค์นะครับแถม 1 แบงค์ก็คือ 5 บาทก็เป็น 35 นะครับแต่ว่าแพ็คแรกจะราคาอยู่ที่ 29 บาทนะครับก็คือเรากำไรแค่ประมาณ 5 บาทนะครับก็คือซึ่งไม่ค่อยคุ้มกับเราสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็แพ็คที่2เนี่ย37 ปองนะครับอยู่ที่ 165 นะ แล้วก็แถม 1-5 แบงค์นะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แพ็คนี้ก็ตัดทิ้งออกไปนะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็แพ็คที่เขาเติมส่วนมากเนี่ยก็ถ้าจะเติม Hero Support เนี่ยจะเป็นแพ็คที่3นะครับก็คือ 109 ปองนะครับหรือว่า 479 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสุ่มแถมนะครับ1ถึง16 แบงค์นะครับอันเนี้ยคือว่าเติม support ได้นะครับเติม support ได้แล้วก็เอาไว้เหลือกดแพ็ครายวันหรือว่าแพ็ค69แพ็ค79แพ็คตัวดำได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาก็เติมกันบ่อยนะอันนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่เขาเติมบ่อยตอน support เข้านะครับแล้วก็แพ็คที่จะเติมถัดมานะครับก็จะเป็นแพ็ค362 ปองนะครับแล้วก็สุ่มแถม1ถึง58 แบงค์นั่นเองนะครับอยู่ที่ 1,549 นะ1,549 บาท อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือกดแพ็ค step ได้เนี่ยก็ตั้งแต่ step 1นะครับถึง step 6โดยประมาณนะโดยประมาณนะครับอย่าเชื่อผมทุกอย่างนะแต่ก็คือแพ็คนี้ผมก็เติมบ่อยนะแพ็คที่ผมเติมบ่อยเนี่ยจะเป็น109 ปองนะครับแล้วก็362 ปองนะครับแล้วก็904 ปองนะครับ904 ปองเนี่ยตัว bug เขาจะเติมกันนะครับก็คืออยู่ที่ราคา 3,500 ใช่ไหมก็คือประมาณ 3,600 นะครับ904 ปองเนี่ยแต่ก็คือมันยังไม่ได้ตัวละคร UR นะครับแต่แพ็คเนี่ยมันสามารถเอามา กดนี่ได้นะครับก็คือกดตัวอาวุธได้นะก็คือเนี่ยไอแพ็ค3,600 เนี่ย904 ปองเนี่ยเราสามารถกด700 แบงค์เนี่ยก็คือถ้าเรามีคูณ2เราก็จะได้ 1,400 แบงค์ไงมันก็จะคุ้มมันจะคุ้มแล้วคือเขาแถมอีก163 ปองนะครับก็คือแบบไอเราเขาแถมแบงค์เขียวอีกประมาณ163 ปองนะอันนี้คือเขาจะเติมบ่อยจัดเลยนะตัว bug ไม่ว่าจะเป็นลุง12 5พยักหนีนี่ครับหรือว่าลุง210นะแพ็คเนี่ยคือจะยืนหนึ่งครับคือเดือนหนึ่งอ่ะต้องมี904 ปองเข้า ID แน่นอนนี่ครับอ่ะแต่แพ็คนี้ก็ยังไม่ใช่เนี่ยครับที่จะสามารถจัด UR ในเซิร์ฟใหม่ได้นะก็มาดูแพ็คนี้นี่ครับแพ็ค1,808 ปองนะครับก็คือแพ็คเนี่ย ถามว่าจัดได้ไหมจัดได้ครับถ้ากดแพ็ค step แล้วออกตัวดำเยอะเนี่ยคือเราจะได้ตัวละคร UR นะแต่ถ้าเราได้เพชรเยอะเนี่ยคือมันไม่พอครับมันเกลือเนี่ยครับอ่ะก็อยู่ที่ 7,149 บาทเนี่ยแพ็คนี้ก็ยังไม่พอนะในกรณีเกลือนะแต่ถามว่าได้แบงค์เยอะไหมได้แบงค์เยอะครับ326 แบงค์เนี่ยก็คือเติม 7,000 เนี่ย เราได้ประมาณ เกือบ 9,000 บาทเนี่ยครับก็คือเนี่ยรวมทั้งแบงค์แล้วก็รวมทั้งคูปองเนี่ยก็คือเราเติม 7,000 เนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเห็นไหมเขาสุ่มแถม326 ปองใช่ไหมแต่ถ้าเราเติมเนี่ยอันนี้คือเนี่ย ดูนะพอเรามากดใช่ป่ะเราเนี่ยเราจะได้แบงค์326นะก็คือครึ่งหนึ่งของ700แบงค์อ่ะ เอาไปซื้ออาวุธได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอที่จะจัด UR นี่ครับมันจะมีอยู่แพ็คหนึ่งนะแพ็คเดียวเลยนี่ครับที่สามารถจัดตัวละคร UR ได้แล้วก็เหลือด้วยนะครับเหลือไปทำอย่างอื่นได้แล้วก็สามารถจัดอาวุธเฉพาะได้นะครับก็คือแพ็คนี้นั่นเองนะครับแพ็ค 16,649 บาทแพ็คนี้แหละที่ผมจัด UR เซิร์ฟใหม่เนี่ยแพ็ค 16,649 บาทเนี่ยคุณจะได้ปองอยู่ที่ 2,712 ปองนะครับก็คือประมาณ 11,000นะครับประมาณ11,000อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมไม่มีเครื่องคิดเลขไงเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมมีเครื่องคิดเลขเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้นะครับก็ ราคาคูปองส้มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทแหละ ราคาปองส้มจะอยู่ที่10,000กว่าบาทแล้วแต่เราจะได้แบงค์แถมอีก489แบงค์489แบงค์เนี่ย เราสามารถจับตัวละคร UR พร้อมอาวุธเฉพาะได้เลย ครับได้เลยคือแบบว่าถ้ามันขาดเหลือไงเนี่ยก็คือเหลือน้อยอ่ะก็คือคุณมีเงินหมื่นอ่ะคุณสามารถขึ้นอันดับหนึ่งภายในวันแรกที่เซิร์ฟเปิดได้เลยแล้วก็มีตัวละคร UR แบบไปไล่หัวคนในเซิร์ฟได้เลยแพ็คนี้แหละที่ผมบอกนะครับก็คือผมเนี่ย เติมแพ็คนี้แหละแพ็คเนี่ยคือแบบทำให้ผมยืนหนึ่งในเซิร์ฟ582ได้ก็คือแพ็คนี้เลยนะคือคุ้มค่าจริงนะเดี๋ยวผมจะ เอามาคิดเลขให้ดูนะครับ 10,619เนี่ยเราจะได้ปองส้มเป็นราคาเท่านี้ปุ้มแล้วก็ได้แบงค์เขียวเป็นราคานี้ปุ้มนี่ เนี่ยเราได้ทั้งสองอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาหักลบกันเลยนะทั้ง ยอดที่เราเติมไปแล้วคือยอดที่เราได้มากำไรมันจะอยู่ประมาณกับ 5,000 นะ เราเติมไป10,000เราได้กำไรประมาณ 15,000นะคือคุ้มนะครับคุ้มจัดเลยนะไอแพ็ค 17,000 นี่ไม่ได้เติมนะครับก็คือมันแพงเกินไปนะครับเอาจริงนะมันมีหลายแพ็คนะครับไอเว็บเนี้ยมันมีหลายแพ็คนะบางพอตัวละครใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีแพ็คแบบระบุตัวละครมาเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีแบบเป็นรายเดือนเนี่ยเผื่อใครแบบมีงบจัดก็คือจัดได้เลยนะแต่ราคามันสูงนะครับผมบอกเลยว่ามันสูงนะแล้วก็มีแพ็ค support ด้วยนะครับแพ็ค support ก็คือแบบมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะแพ็ค support มันก็มี2ราคานะแบบราคาซื้อแบบ support 300กว่าบาทแล้วก็มีซื้อแบบ800กว่าบาทเนี่ยมันก็จะมีแบบแพ็คที่เติมเพื่อเอามาแบบซื้อแพ็ค support โดยเฉพาะเลยก็ประมาณนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะครับก็คือแพ็คที่ผมกดไปในเซิร์ฟ582นะครับก็คือแพ็ค 2,712 ปองนั่นเองนะครับแล้วก็ได้แบงค์มาใช้นะครับทำให้ผมยืนที่1ในเซิร์ฟ582ได้แล้วก็มีกระบองเหล็ก UR นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยกดไปทีนิดละหน่อยนะครับผมก็จะได้พี่ดำมาด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็มีฟินิกแมนด้วยนะครับตอนนี้ก็ยืนที่2ของเซิร์ฟนะครับเพราะว่าก็โดนพวกกดแพ็คเดียวกันนะครับก็เขาก็ดันขึ้นที่1ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนผมก็สรุปให้ฟังแล้วเนี่ยเพราะว่าน้องๆถามกันมาเยอะมากนะคอมเมนต์มาเป็น10เมนต์เลยนะครับเกือบ10-20 เมนต์นะคือมาทักในแชทส่วนตัวบ้างนะครับถามในไลน์บ้างนะครับถามในช่องคอมเมนต์ของช่องผมเองด้วยนะครับก็คือแบบว่าเยอะจัดเลยนะผมก็เลยต้องขออนุญาตมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็คือแพ็ค 2,712 ปองนะครับหรือว่า 1,649 บาทเนี่ยคือคุณมีเงินหมื่นคุณสามารถยืนที่1ของเซิร์ฟนั้นได้เลยครับนี่คือข้อสรุปที่ผมมาทำให้ทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับว่าส่วนต่างมันเป็นยังไงของแต่ละแพ็คนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับแล้วผมก็กำลังอัดคลิปอยู่นะครับส่วนเวลาผมจะเสกอะไรขึ้นจอเนี่ยผมจะไปเสกในตัดต่อคลิปอีกทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยขึ้นรายละเอียดให้ทุกคนดูนะครับก็ต้องขอบคุณเนี่ยทุกคนทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามเนี่ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปครับอย่าลืมนะครับส่ง Nnext ไป2ล้าน sub พร้อมกันนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนี่ครับก็สวัสดีแล้วก็ bye bye ครับผม